ต่อมานะครับก็วิธีการทดลองนะครับ การทดลองนี้ก็จะมีอยู่ 3 ตอนด้วยกันนะครับ มีอยู่ 3 ตอนด้วยกันนะครับเรามาเริ่มต้นที่ การทดลองตอนที่ 1 ก่อนนะครับลองดูนิดนึงนะครับ ขั้นแรกแล้วบอกว่าเปิดโปรแกรมก่อนนะครับ จากนั้นนะครับดูนะครับเขาบอกว่าให้ set up นะครับ ให้ set up มันจะมีตัวแปรอยู่2มีแนวรอยต่อตัวแปรนะครับ ให้ set up ให้ตัวกลางด้านบนเป็นอากาศก่อนนะครับ ตัวกลางข้างบนเป็นอากาศนะครับ ตัวล่างข้างล่างเป็นน้ำ นะครับ โอเค นี่นะครับ ก็พอเรากดเข้ามาในวงจอโทษทีนะครับ เรากดเข้ามา ในโปรแกรมนะครับ ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เราก็ กดเข้าไปเลย รอสักครู่นะครับ โอเคนะครับ กดตัว intro เลยครับ เริ่มต้น นะครับวิธีการนะครับ เรา set up ทีแรกก่อน set up ทีแรกก่อนนะครับ ก็อันนี้นะครับ ลองดูตรงขวามือนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่กำหนดว่าตัวกลางเนี่ยคืออะไรนะครับ ตัวกลางนี่คืออะไร ก็คืออันนี้ตัวกลางที่1นะครับ ด้านบนใช่ไหมครับ ตัวกลางที่1นะครับ นะครับ อันนี้เป็นตัวกลางที่2นะครับ <coughs> นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราหยิบมาได้นะครับ ตรงนี้เป็นที่วัดมุมนะครับ ตรงนี้สำหรับการวัดมุมนะครับ นะให้คุณติ๊กตรงนี้ไว้นะครับ ติ๊กไว้นะครับ เพราะว่าไอ้เจ้าตัวนี้ มันเป็นตัวที่แสดงให้เห็นว่าเดี๋ยวให้มีเส้นปกติขึ้นมานะครับ จะได้เป็นแนวในการทำงานได้เห็นง่ายๆนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นแหล่งกำเนิดแสงนะครับ เดี๋ยวเราจะสามารถเลื่อนได้นะครับ เราเลื่อนมุมเขาได้นะครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้นะครับ โอเค มาลองดูกันนะครับ นี่เห็นไหมครับเอาเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้นะ โอเค ผมหยิบ นี่นะครับ มันมีแนวอยู่เนาะเอามาตั้งให้มันตรงหน่อยนะครับ จะได้เห็นมุม โอเค มาถัดมาแล้วนะครับ <coughs> ปรับตัวกลางด้านบนเป็นอากาศด้านล่างเป็นน้ำครับด้านบนเป็นอากาศ เป็นแอร์โอเคเรียบร้อยนะครับเป็นอากาศด้านล่างเป็น water นะครับเป็นน้ำ นะครับ กดเปิดไฟ เห็นไหม เริ่มต้นนะครับเห็นสเกลไหมครับสเกลเขาบอกว่าให้ปรับสเกลไปที่เท่าไหร่ครับ10 20 30 40ไปเรื่อยใช่ไหมครับตรงนี้10องศาอยู่แค่ไหนครับ10องศาอยู่แค่นี้ เพราะฉะนั้นนะครับจากรูปนี้นะครับจากรูปนี้ให้ลองอ่านก่อน ให้ลองอ่านก่อนนะครับ มุมนี้นะครับแป๊บหนึ่งนะครับ ตามที่โจทย์บอกไว้มุมนี้เท่าไหร่ครับ มุมนี้มีค่าเท่ากับ10องศา ใช่ไหมครับ และสิ่งที่คุณต้องวัดไอ้ตัวนี้คือมุมซีตาใช่ไหมครับมุมซีตาเท่ากับ10องศามุมนี้ครับผม <coughs> มุมหักเหตัวเนี้ย คือมุมบีตาที่ว่านะครับอ่านได้เท่าไหร่ครับตัวนี้ เกิน5มานิดนึงใช่ไหม6 7ผมอ่านได้7แล้วกันนะครับ ผมอ่านได้7องศานะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมก็จะเอาค่านี้นะครับเข้าไปแทนในตารางที่1ครับ โอเค ตารางที่1นะครับโอเค เขาให้กรอกค่านี้ก่อนเนาะตรงข้างบนเนี่ย ดัชนีหักเหของอากาศกับของน้ำอ้าวอาจารย์ครับผมจะหาจากไหนล่ะครับนี่ในนี้เขามีแจ้งไว้แล้วนะครับ นี่ไงเห็นไหม ดัชนีหักเหของอากาศมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ของอากาศมีค่าเท่ากับ1ของน้ำมีค่าเท่ากับ 1.33 อ้าวเขียนลงไปครับ อันนี้1อันนี้ 1.33 เห็นไหมครับอ่ะมุมตกกระทบ10 องศามุมนี้เท่าไหร่ครับ มุมนี้7องศาโอเคเพราะฉะนั้นนะครับอันที่เหลือเห็นไหม20 30 40 50 60ทำยังไงครับวิธีการ ก็ขยับเป็นเท่าไหร่กี่องศาครับ ขยับเป็น20องศา ค่านี้เท่าไหร่ครับค่านี้ซีตาเท่ากับ20องศาเรียบร้อยแล้วแล้วค่านี้แหละครับคุณก็อ่านค่าบีตาเอา เท่ากับเท่าไหร่เห็นไหมครับทำไปเรื่อยๆจนครบเท่าไหร่ครับจนครบ60โอเคไหมทำไปเรื่อยจนครบ60นะครับจากนั้นนะครับ ก็คุณก็สรุปผลการทดลอง คุณสังเกตครับคำว่าผมให้สรุปเป็นตอนๆเลยแล้วกันเนาะนี่คือตอนที่1ใช่ไหมครับ ต่อมาโทษทีครับนี่คือตารางที่1ใช่ไหมครับต่อมา ตารางที่2ตารางที่2ให้ทำจากไหนไปไหนครับ ตารางที่2ให้ทำจากแก้ว ไปน้ำ ให้ทำจากแก้วไปน้ำเราทำยังไงดีครับถ้าทำจากแก้วไปน้ำทำเหมือนเดิมครับแต่เปลี่ยนตรงนี้ครับ เปลี่ยนครับทำจากแก้วไปน้ำเพราะฉะนั้นข้างบนต้องกลายเป็นแก้วใช่ไหมครับแก้วคือ glass ข้างล่างเป็น water ทำเหมือนเดิมเห็นไหมปรับไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็อ่านค่า นะครับปรับไปแล้วก็อ่านค่าโอเคไหม แก้วดัชนีหักเห 1.5 เห็นไหมครับน้ำดัชนีหักเหเท่าไหร่ครับ 1.33 ก็กรอกลงไปนะครับทำเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นตารางที่1และตารางที่2โอเคนะครับ เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วตอนที่1เสร็จแล้วเนาะตอนที่1เสร็จแล้วนะครับ การทดลองนี้ ตอนที่1ไม่มีคำนวณนะครับ มาสรุปผลตอนที่1เลย นะครับมาสรุปผลตอนที่1ก่อนเลยทำเป็นอันๆไปนะครับ ตอนที่1มันมี2ตารางใช่ไหมผมบอกแนวการสรุปให้ นะครับ ตอนที่1มี2ตารางใช่ไหมครับตารางที่1ทำอะไรครับ ตารางที่1เนี่ย มันเดินทางจากอากาศไปน้ำ อากาศไปน้ำก็คืออะไรครับเดินทางจากดัชนีหักเห น้อย ไปมาก ใช่ไหมครับ ใช่ป่ะ ส่วนอันนี้นะครับถ้าเกิดจำไม่ผิดตรงนี้เป็น 1.5 ใช่ไหมครับ ตรงนี้เป็น 1.33 แสดงว่าถ้าเกิดอันเนี้ยก็เดินทางจากอะไรครับเดินทางจากดัชนีหักเหทำไมครับ มากไปอะไรครับ ไปดัชนีหักเหน้อยใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะครับคุณจะสรุปได้ยังไงครับดูจากมุม ถ้าแสงเดินทางจากดัชนีหักเหน้อยไปมากมุมหักเหจะทำไม ถ้าเดินทางจากดัชนีหักเหมากไปน้อยมุมหักเหจะทำไมเป็นไปตาม ที่ทฤษฎีบอกไหมนะครับ งั้นหลักการเนี่ยมันมีแค่นี้เองนะครับ ตอนที่1นะครับ เมื่อแสง เดินทาง จาก ตัวกลาง ที่มีดัชนีหักเห น้อย ไป มาก ใช่ไหมครับ ลำแสง หักเหจะจุดจุดจุด จุดจุดจุดที่ว่าคืออะไรครับ มันก็คือจะเบนเข้าหรือเบนออกจากเส้นปกติเขียนไปอันที่2ก็เหมือนกันนะครับถ้าเกิดแสงเดินทางจากตรงกันข้ามเนาะ จากมากไปน้อยล่ะจะเป็นอย่างไรนะจุดจุดจุด เห็นไหมครับสรุปตอนที่1เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้เห็นจริงๆด้วยนะครับว่าเอ้ยอ๋ออาจารย์มันเป็นอย่างที่ทฤษฎีที่ผมบอกในตอนแรกจริงๆนะครับพอทดลองแล้ว นะครับโอเคตอนที่1เรียบร้อยเนาะตอนที่1ทดลองอย่างเดียวนะครับทดลองแล้วก็มาสรุปผลเลยนะครับไม่ ต้องคำนวณนะครับไม่ต้องคำนวณนะครับการทดลองนี้ก็ไม่มีเขียนกราฟด้วยนะครับ ตอนที่2นะครับตอนที่2โอ้ ตอนที่2เห็นไหม ลืมก๊อปมานะฮะก๊อปจากแลบที่แล้วนะครับอันนี้ไม่ใช่นะตอนที่2นะครับตอนที่2ทำไงครับเอากลับมาก่อนนะครับ ตอนที่2นะครับเราจะหามุมวิกฤตกันนะครับจะหามุมวิกฤตกันนะครับ โอเค อันแรกนะครับเราบอกว่าเปิดโปรแกรมก่อนนะครับปรับตัวกลางด้านบนให้เป็นน้ำนะครับปรับตัวกลางด้านล่างให้เป็นอากาศ นะครับเขาบอกว่าค่อยๆเลื่อนแหล่งกำเนิดแสงนะครับพร้อมทั้งสังเกตแนวรอยต่อ นะครับขณะลำแสงพุ่งออกนะครับ เลื่อนกล่องลำเลื่อนแหล่งกำเนิดแสงนะครับจนลำแสงหักเหทาบไปตามขอบแท่งแก้วพอดี นะครับ วัดมุมที่ตกกระทบ นะครับ ซึ่งมุมตกกระทบที่ว่านี้คือมุมวิกฤตนั่นเองนะครับ บันทึกผลนะครับต่อมานะครับคำนวณค่ามุมวิกฤตนะครับของน้ำจากสมการที่5จะได้เทียบกันไงนะครับว่าที่ทดลองกับที่คำนวณตรงกันไหมนะครับ จากนั้นนะครับทำซ้ำแบบเดิมแต่เปลี่ยนนะครับตอนแรกสุดเนี่ย ตอนแรกสุดให้เป็นน้ำกับอะไรครับกับอากาศนะครับตอนที่2ก็ให้เป็นอะไรครับ ให้เป็นแก้วกับเป็น อากาศ นะครับโอเคเราลองทำตามเดี๋ยวผมทำตัวสีน้ำเงินให้ดูอันนึงแล้วกันนะครับ โอเคข้างบนเป็นเลยนะครับปรับก่อน รีเซ็ตก่อนนะครับ ข้างบนให้เป็นน้ำใช่ไหมนะครับ ข้างล่างให้เป็นอากาศ โอเค นะครับเปิดกล่องลำแสงปุ๊บ เดี๋ยวคุณสังเกตแนวลำแสงดีๆนะครับคุณสังเกตเห็นไหมว่าณตอนนี้นะครับแนวลำแสงมันทำไมครับผมมันเบี่ยงออกป่ะ นะครับ ไอ้เจ้าตัวเนี้ย คือมุมซีต้าใช่ไหมครับ มุมซีต้าก็คือมุมตกกระทบใช่ไหมครับส่วนตัวนี้เห็นไหม ตัวนี้คือมุมอะไรครับคือมุมบีตาซึ่งบีตามันใหญ่กว่าใช่ไหมครับเพราะมุมมันเบี่ยงออก นะครับลองมาดูซิครับว่าจะเกิดอะไรกันขึ้นนะครับ ดูนะ ผมจะค่อยๆเพิ่มนะครับ เพิ่มมุมตกกระทบไปเลยเห็นไหมครับมุมหักเหมันบานออกเยอะมากเลยนะครับและสักพักหนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือ เห็นไหมครับเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว อันนี้เลยไปนิดนึง นี่พอดีเป๊ะเลยเห็นไหมครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเกิดการสะท้อนอย่าให้มันเกินนี่นะเพราะถ้าเกิดเกินนี่มันสะท้อนกลับหมดแล้วครับเอาให้พอดีนะเอาให้แค่พอดีแวบเนี่ยพอดีที่มันหายเข้ามาตรงเนี้ย จึ๊บ นี่แหละครับมุมตรงนี้แหละคือมุมวิกฤต คือมันอาจจะไม่สามารถที่จะหามุมวิกฤตแบบพอดีเป๊ะๆได้เนาะนะครับจริงๆแล้วมันต้องมุมวิกฤตมันต้องน้อยกว่านี้นิดนึงอะแต่ว่ามันก็หาค่อนข้างยากแล้วไม่เป็นไรนะครับนี่แหละครับคือมุมวิกฤต นะครับ ทีนี้ผมมีวิธีการที่จะให้คุณดูนิดนึงไอ้ตัวนี้นะครับเป็นอุปกรณ์ที่ใช้วัดลักษณะความเข้มแสงคุณดูนะครับปุ๊บถ้าวัดตรงนี้ อันนี้คือ 100% ใช่ไหมแสงที่ตก 100% ใช่ไหมครับ แสงที่ตกกระทบตรงนี้ใช่ไหมฮะเห็นไหมครับแสงที่ผ่านมา มันผ่านมา94ใช่ไหมครับแล้วมันก็ทำไมครับ สะท้อนนิดนึงนะครับสะท้อนนิดนึงนะครับเหมือนคุณเห็นไอ้กระจกใสๆอ่ะ กระจกใสๆคุณก็เห็นเงาคุณใช่ไหมนั่นแหละนะครับก็จะมีบางส่วนที่สะท้อนใช่ไหมครับทีนี้ พอสังเกตนะพอเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เห็นไหมครับไอ้ตัวที่ผ่านมามันน้อยลงเรื่อยๆใช่ไหมไอ้ตัวนี้ก็จะค่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับจนกระทั่ง ค่อยๆเลื่อนลงมาครับ เห็นไหมข้างล่างไม่เหลือแล้วข้างบนเห็นไหมครับเป็น 100% ก็คือแปลว่าแสงมัน อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าการสะท้อนกลับหมดนะครับสะท้อนกลับหมดเพราะฉะนั้นวิธีการนะครับให้คุณใจเย็นๆนะครับค่อยๆเลื่อน จนกระทั่งว่าโอเคกะว่าตรงเนี้ยมันอีกนิดเดียวใช่ไหมเลื่อนอีกสักนิดนึง สมมติก็เอาแค่นี้นะครับมุมที่ว่าเนี่ยแหละครับก็คือมุมวิกฤตนะครับบันทึกค่ามุมวิกฤตลงไปครับ สมมติอ่านได้60นะได้60นะครับ นะครับมุมวิกฤตนะครับให้บันทึกในช่องนี้นะครับ มุมวิกฤตจากการทดลอง นะครับ อันนี้60ทีนี้แล้วมุมวิกฤตจากการคำนวณนะครับหาได้จากไหนครับนี่ครับ นี่ครับ จากนั้นทำไมครับผมคำนวณค่าดูข้อ4นะครับคำนวณค่า มุมวิกฤตของน้ำจากสมการที่5ครับเอาไปดูที่สมการที่5หน้าตาเป็นยังไง นี่ไง สมการที่5หน้าตาเป็นแบบนี้นี่คืออะไรครับ ค่าอาร์คไซน์ของเศษ1ส่วนอะไรครับส่วนค่าดัชนีหักเหเพราะฉะนั้นแปลว่าไอ้เจ้าช่องนี้จะหาได้จากอะไรครับ แสดงว่ามุมวิกฤตของน้ำ นะครับ เนี่ยแสดงว่าอันนี้นะครับ มุมวิกฤตของน้ำมันก็คือหาได้จากค่าอะไรครับหาได้จากค่าอาร์คไซน์1ส่วนดัชนีหักเหของ น้ำนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดคุณจำได้นะครับดัชนีหักเหของน้ำมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ 1.33 นั่นเองนะครับกดเครื่องเลขออกมานะครับอันนี้ไม่ต้องมาถามผมนะครับว่าเครื่องเลขกดยังไงนะครับเครื่องใครเครื่องมันนะครับ ไม่เกี่ยวกับผมนะครับแต่ละคนกดได้เหมือนกันนะครับเวลากด arc sin ก็ส่วนมากก็จะเป็นตัว special function ใช่ไหมครับว่ากด shift คือมันมีฟังก์ชัน sin ใช่ไหมก็ต้องกด shift ก่อนทีนึงแล้วก็ออกมานะครับทีนี้ไอ้เรื่องนี้เป็นปัญหาเยอะมากเลยนะครับ ที่สำคัญก็คือว่าอันนี้ผมอย่างที่ผมบอกนะครับเครื่องใครเครื่องมันไม่เกี่ยวกันนะครับปกติแล้วเนี่ย เครื่องคิดเลขเนี่ยมันจะสามารถคิดได้ มุมใน2รูปแบบนะครับก็คือมุมที่เป็นดีกรีนะครับกับเป็นเรเดียน นะครับกับเป็นเรเดียนนะครับดีกรีก็คือมันจะนับมุมตั้งแต่0จนถึง360องศานะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเรเดียนเนี่ยก็คือมันจะนับจาก0ถึง2พายนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นเคสเนี้ยนะครับถ้าเกิดเป็นเคสนี้นะครับที่เป็นมุมเนี่ยนะครับให้ คุณต้องแน่ใจนะครับว่า เครื่องคิดเลขคุณเนี่ยนะครับมันอ่านเป็นดีกรีนะครับซึ่ง เกือบทั้งหมดแหละนะครับเกือบ 100% นะครับที่เท่าที่ผมเคยเจอมานะเครื่องคิดเลขเกือบทุกรุ่นเนี่ยนะครับถ้าเกิดคุณไม่ไปกดอะไรมันปรับอะไรมันนะครับส่วนมากมัน จะตั้ง default ให้เป็นตัวนี้ก่อนนะครับ ไม่ได้ตั้งเป็นเรเดียนไว้นะครับนั้นก็ลองดูให้ดีนะครับคู่มือใครคู่มือมันนะครับใช้ให้คุ้มค่าหน่อยนะครับเครื่องคิดเลขเราซื้อมาแล้วนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นนะครับพอคุณคำนวณเสร็จปุ๊บนะครับ คุณก็นะครับเวลาคำนวณก็ไปคำนวณในช่องให้ดี นะครับ นี่เห็นไหม มีช่องคำนวณนะครับก็คำนวณในช่องนี้นะครับ นะครับคำนวณในช่องนี้ให้ดีนะครับจากสมการที่5อะไรก็ว่าไปนะครับ จากสมการที่5อะไรก็คำนวณไปให้เสร็จนะครับแล้วก็เอาค่าที่ว่านั้นมาใส่ในช่องนี้ซึ่งแน่นอนว่าค่าที่ได้นะครับมันก็สมควรจะใกล้เคียงกันนะครับอาจจะแตกต่างกันบ้างนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับต่อมานะครับคุณก็ทำในกรณีเดียวกันแต่ทำของอะไรครับ ทำของแก้วอันนี้ทำเองนะครับแล้วก็คำนวณมาด้วย นะครับอันนี้ก็คือตอนที่2นะครับตอนที่2นะครับตอนที่2นะครับ โอเคตอนที่2จะสรุปผลได้ว่ายังไงนะครับก็สรุปตรงๆเลย นะครับก็สรุปตรงๆเลยนะครับจากการทดลองนะครับพบว่านะครับ จากการทดลองพบว่านะครับดัชนีหักเหนะครับ ไม่ใช่ดัชนีหักเหสิโทษทีนะครับ มุมวิกฤตสิใช่ไหมครับ มุมวิกฤตนะครับของน้ำ มีค่าเท่าไหร่นะครับ มุมวิกฤตของแก้ว นะครับมีค่า เท่าไหร่ เพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับ ผมอยากจะได้ว่ามันสอดคล้องกับการคำนวณไหม เช่นสมมุติว่า คุณทดลองได้60อะครับแต่คุณคำนวณได้30อะอย่างเงี้ยมันไม่สอดคล้องกันละแต่ถ้าเกิดว่าคุณทดลองได้60นะครับคุณคำนวณได้สัก59 58 57หรือ62อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ค่อยดูสอดคล้องหน่อย นะครับเพราะฉะนั้นคุณจะได้รู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วสูตรเนี่ยมันใช้ได้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะได้เห็นจริงๆนะครับ ก็เอามาเปรียบเทียบให้ผมดูหน่อยนะครับคือจริงๆมันคือจริงๆคุณก็เห็นอยู่แล้วแหละตั้งแต่ตรงนี้แหละนะครับว่ามันสอดคล้องกันไหมนะครับก็มาสรุปให้ผมเห็นนิดนึงนะครับ ในตารางในตอนที่2นี้นะครับ ก็อาจจะบอกว่ามันสอดคล้องกับการทดลองนะครับเพราะว่ามีค่าแตกต่างกันประมาณสัก1องศานะครับซึ่งไอ้1-2องศาเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับเพราะมันเกิดจากอะไรครับมันเกิดจากการที่ว่าคุณนะไม่สามารถจะมองอะไรให้มันเป๊ะๆได้ไงเพราะว่าอะไรครับเนี่ยเพราะอย่างตอนแรกเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับเนี่ยพอคุณอ่านค่านี้เนี่ยคุณอ่านค่าได้มากสุดก็คือใกล้ประมาณขนาดนี้ ประมาณขนาดนี้ แต่คุณไม่สามารถที่จะอ่านค่าที่แบบว่าไอ้เจ้าเส้นเนี้ย นะครับแต่คุณไม่สามารถที่จะอ่านค่าให้เจ้าเส้นเนี้ยครับ มันขนานว้าไปอย่างนี้เลยมันไม่ได้ไงนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีการ error นิดๆหน่อยๆนะครับคุณก็อาจจะเขียนไปใน สรุปของทดลองก็ได้นะครับ ซึ่งแน่นอนเราค่าคำนวณมันก็จะแม่นกว่านะครับ โอเคสุดท้ายนะครับสุดท้ายตอนที่3นะครับตอนที่3นะครับ ตอนที่3นะครับคือการหาค่าดัชนีหักเหของตัวกลางปริศนาที่เราไม่ทราบค่านะครับมีอยู่2ตัวด้วยกันนะครับตัว A กับตัว B นะครับหลักการนะครับหลักการก็คือว่า ให้คุณหาค่ามุมวิกฤตของเขา พอคุณหาค่า มุมวิกฤตได้ใช่ไหมคุณก็ไปแทนค่าในสมการที่4คุณลองดูนี่ เห็นสมการ4ไหมครับสมการ4ตรงไหนครับ สมการ4ตรงนี้ครับ เห็นไหม ถ้าคุณหาค่ามุมวิกฤตได้ก็คือหาค่าไหนได้ครับหาค่าซีตา c ได้คุณก็เอาค่าซีตา c เนี่ยแทนค่าลงไปในสมการสมมุติเฉยๆนะสมมุติเฉยๆนะครับสมมุติว่าผมได้ค่าซีตา c เนี่ยมีค่าเท่ากับ30องศาผมก็แทนค่าเลยก็แสดงว่าไซน์30องศาเนี่ยจะต้องเท่ากับค่า1ส่วนด้วยดัชนีหักเหของตัว A แล้วกันสมมุตินะครับ เพิ่มว่าผมทราบว่าไซน์30เป็นเท่าไหร่ครับไซน์30เป็นค่าเท่ากับ1ส่วน2 1ส่วนอีตา A เท่ากับตัวนี้ปุ๊บย้ายข้างก็แสดงว่าดัชนีหักเหของ A มีค่าเท่ากับ2นั่นเองอันนี้สมมุติเฉยๆนะครับนี่คือการคำนวณของเขาในแค่นี้เอง เพราะฉะนั้นนะครับตอนที่4นะครับโทษทีตอนที่3นะครับเราก็หาค่าดัชนีหักเหของตัวกลาง A กับ B นะครับโดยใช้สมการที่4นั่นแหละนะครับ ก็ขั้นแรกก็มา set up ตรงนี้เลยนะครับ เก็บนี่ก่อนนะครับ ข้างล่างเป็นอากาศใช่ไหมครับข้างบนเป็น เป็นตัวกลาง A เห็นไหม ค่อยๆเลื่อนไปนะครับ ค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะฮะ ปิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับค่อยๆเลื่อน พอคุณหาค่าดัชนีหักเหได้เสร็จปุ๊บโทษทีครับหามุมวิกฤตได้ใช่ไหมครับคุณก็ไปกลับไปคำนวณอ่านได้เท่าไหร่ก็อ่านไปนะครับ นะครับ ก็อันนี้ก็กรอกนิดนึงนะครับเราทราบอยู่แล้วเนาะดัชนีหักเหอากาศมีค่าเท่ากับ1เพราะฉะนั้นค่ามุมวิกฤตเป็นเท่าไหร่ครับที่คุณอ่านได้เมื่อกี้ก็เท่าไหร่ก็ว่าไปนะครับกี่องศาก็ว่าไป นะครับแล้วก็เอาค่ากี่องศาที่ว่าเนี่ยครับมาคำนวณในช่องนี้เนาะ นะครับ คำนวณแบบไหนครับคำนวณจากสมการที่4ใช่ไหมครับ คำนวณจากสมการที่4นะครับ ได้ค่าเท่าไหร่ก็เอามาใส่ในช่องนี้ ปั๊บ เรียบร้อย นะครับเพราะฉะนั้น สรุปตอนที่ 3 ก็ยิ่งง่ายเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นการหาค่า ตัว B ก็เหมือนกันนะครับ ตัว B ก็ทำเหมือนกันนะครับ มันก็เป็นการหาเหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณก็แค่สรุปว่าดังนั้นนะครับจากการทดลองนะครับ จากการทดลองพบว่านะครับ ตัวกลาง A มีค่า ดัชนี หักเห เท่ากับ อีกอันนึงก็คือตัวกลาง B มีค่าดัชนีหักเหเท่ากับเท่าไหร่ก็ว่าไป นะครับ โอเคก็การทดลองนี้ก็ทดลองอย่างเดียวนะฮะแล้วก็คำนวณนิดเดียวเองนะฮะกราฟก็ไม่มีเขียน นะครับ3ตอนนะครับ3ตอนนะครับ ก็น่าจะทำการทดลองได้ ไม่ยากเท่าไหร่นะครับก็อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดแลบนี้ก็ยังไงก็ดูตอนกดเครื่องเลขด้วยนะครับว่าดูหน่วยดูอะไรให้ดีนะครับ ว่าเป็นเรเดียนหรือเป็นดีกรีนะครับอันนี้ก็ต้องศึกษาให้ครบถ้วนนะครับเครื่องคิดเลข ซื้อมากันก็ หลายบาทนะครับก็จะได้ ใช้ให้คุ้มค่านะครับโอเคนะครับก็ขอบคุณนักศึกษาทุกท่านมากนะครับสำหรับการทดลองนี้นะครับก็การทดลองต่อไปก็เป็นการทดลองสุดท้ายแล้วนะครับโอเคครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับก็พบกันในการทดลองต่อไปนะครับสวัสดีครับ